สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็มาอัปเดตนะครับผมสำหรับ สามแม่พันธุ์นะครับผมก็คือ แม่หมานะครับผมทางคอกผมนะครับ ว่าตัวไหนนะผมที่มันมันท้องบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับไป อ่าครับผมก็ มาดูกันนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยนะครับผมแล้วก็ แชร์กันไปนะครับผมสำหรับใครที่มี ข้อเสนอแนะนะครับผมแล้วก็ สามารถคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็พูดคุยกับผมได้นะครับผมแล้วก็สามารถแนะนำแล้วก็สอนผมได้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูเด็กๆก่อนแล้วกันนะครับเนาะตัวนี้ชื่อ มิโกะนะครับผมมิโกะนี้จะเป็น บูลลี่ไซส์ exotic นะครับ ส่วนตัวนั้นนะครับผมชื่อคำแพงนะครับผมคำแพง คำแพงนี่คือสมาชิกใหม่นะครับผมเป็น band dog นะครับผมไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ส่วนตัวนี้นะผมก็คือ แม่ที่สองนะผมของการผสมนะครับผมก็คือคัพเค้กนะครับผม คัพเค้กนี้จะผสมไม่ติดนะครับผมคัพเค้กนี้จะผสมกับ คิงการ์เนอร์นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมกับคิงการ์เนอร์นะครับ เนี่ยครับผมส่วนการ์เนอร์นะผมนอนอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้ เหมือนหมูขึ้นไปทุกวันเลยนะครับ เหมือนหมูขึ้นไปทุกวันเลยนะครับไปจู่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมตันมากครับ เนี่ยครับเค้กนะครับผม ช่วงสายๆเนี่ยน้องหมานะครับผม ไม่ว่าจะทุกตัวนะครับผมผมว่ามันมันชอบนอนเวลานี้นะครับผมผมว่านะฮะ แล้วก็แม่ที่สองนะครับ แม่ที่สองนี้จะเป็น กำไลนะครับผมกำไลนี้จะไม่ติดนะครับกำไล กำไลนี้ก็จะผสมกับคิงการ์เนอร์เช่นกันนะครับผมกับคิงการ์เนอร์นะครับผมสำหรับกำไลนะครับ กำไลนี้ พ่อแม่เขานะจะสูงยาวนะครับผมสูงยาว ตัวนี้ก็จะไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ต่างจาก คัพเค้กนะผมคัพเค้กนี่จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่ครับ นี่คือกำไลนะครับ ดูมุมสูงนะครับ นี่ครับผมกำไลตัวจะยาวมากครับ เพิ่งปล่อยให้เล่นได้สักพักนะครับผมเพิ่งปล่อยให้เล่นได้สักพักนะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับผม ทางคอกนะครับก็ปล่อยเป็นเวลานะครับผมเช้าเย็นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมคุณชายนะครับผม ซันเดย์นะครับผมซันเดย์เป็นหนุ่มแล้วนะครับผม เป็นหนุ่มแล้วนะครับผมซันเดย์ นี่ครับผม นอนหลับปุ๋ยครับ ส่วนตัวที่ติดนะครับผมก็คือ ฮันนี่นะครับโอ้ ฮันนี่นะครับดูครับฮันนี่ ดูครับดูนมครับดูนมครับ ว้าว น้องใหญ่มากครับผมท้องใหญ่มากครับผมมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้กี่หน่วยนะครับ ดูมุมข้างครับ มุมข้างครับโอ้โหใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ ผมเดานะครับผมน่าจะสักประมาณ เจ็ดถึงแปด หน่วยนะครับผม เจ็ดถึงแปด หน่วยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ สำหรับชุดนี้ของฮันนี่นะครับ เจ็ดแปด หน่วยนะครับผมผมกำลังชอบเลยครับผม เจ็ดแปด หน่วย นะครับผม ไม่เยอะเกินไปนะครับผมไม่น้อยเกินไปนะครับ นี่ครับฮันนี่นะครับผม สำหรับการตั้งท้องนะผมของน้องหมานะครับผมก็สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะผมแล้วก็ยังไม่เคยรู้นะครับผมแล้วก็ ยังไม่เคยทราบนะครับผมก็น้องหมานะครับผม ตั้งท้องนะครับผม หกสิบวันนะครับผมหกสิบวันนะครับผมก็คือสองเดือนนะครับ สำหรับการตั้งท้องของแม่หมานะครับผมส่วนเรื่องการ ผสมนะครับผมก็ก็แล้วแต่นะครับผมว่าเขาเราจะผสมกี่รอบนะครับผม ก็วันเว้นวัน นะครับก็นับ ก็นับวันที่เป็นฮีทนะครับผมนับวันที่เป็นฮีทนะครับผมก็ตั้งแต่ วันแรกนะครับผมพร้อมวันผสมหรือว่าวันตกไข่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถึงสิบสี่ นะครับก็มีนะครับผมบางตัวก็อาจจะเลยบ้างก็มีครับผมแต่ก็น้อยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณที่มัน ประมาณวันที่เก้าที่สิบ สิบเอ็ดนะครับผมวันตกไข่สำหรับตัวเมียนะครับผมที่พร้อมผสมนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวเมียของพี่ๆน้องๆนะผมที่มัน ดูแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะผมก็สามารถพาไปตรวจเลือดนะครับผมหาวันตกไข่ได้นะครับ หาวันตกไข่ได้นะครับผมสำหรับการ การตรวจนะครับผมก่อนที่จะผสมนะครับ มาลุ้นกันนะครับผมสรุปนะครับผมก็คือสามแม่นะครับผม ติดแค่หนึ่งแม่นะครับผมติดแค่หนึ่งแม่นะครับติดแค่หนึ่งแม่นะครับผมสำหรับแม่นี้นะผมผสม ก็พี่ป๊อปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะครับ นี่ครับผมสำหรับฮันนี่นะครับ ฮันนี่นี่จะเป็นลูกของคิงการ์เนอร์นะครับผมคิงการ์เนอร์ นี่ครับผม พุงใหญ่มากครับผมหัวนมสีชมพูครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มาอัปเดตนะผมสำหรับพี่ๆน้องๆนะผมที่เคยถามมานะครับ ก็สรุปก็คือท้องแค่หนึ่งแม่นะครับผมท้องแค่หนึ่งแม่ อืมครับ นอนหลับกันหมดเลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงกว่านะครับผม ผมว่าเด็กๆทางทางคอกผมก็จะมันชอบนอนเวลานี้ครับผมผมดูไปละ ครับผมนี่ก็ คัพเค้กนะครับผมคัพเค้ก แล้วก็มิโกะนะฮะ นี่มิโกะ นี่มิโกะ แล้วก็คำแพงนะครับผมคำแพง คำแพงนี้จะเป็นสมาชิกใหม่นะครับผมยังปรับตัวอยู่นะครับผมยังกินน้อยอยู่นะครับ สี่เดือนนะครับผมตัวนี้พ่อแม่เขาจะสูงใหญ่นะครับผม สูงใหญ่นะครับผมถือว่าเป็น สายเลือด หมาใหญ่ในไทยเลยนะครับผมก็ดีใจนะครับผมที่ได้มาเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับผมเพื่อพัฒนาต่อนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ ฝาก กดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝาก กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี หน้านะครับผม ว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ